Thailand represent
Ooh, gummy, yummy, yeah.
เอฟพีเรา
ยิงกับผม
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วคนนึงบอกยิง
โอ้โห
วิ่งอยู่ เขาเรียกว่ามีกลแต่ไม่ใช้
หน้าบ้านตาย
หลังต้นไม้ป่ะพี่
ระวังระวังหลังเข้านะไอ้โจ๊กหาย
ไอ้
สวย
ตายแถว
หัวแตกเลยอะ
หัวใครแตก
หัวกระเด็นเลยอะ
ตกเลย
ก็ผมมาตายตรงเนี้ย
หัวเขียวที่ใครวะ ปืนมันอ่ะเอาปืนไปครับ ปืนไป
ตาย
แต่ว่ามันเป็นตะขบ ตัววิ่งนะพี่น็อตนะ
ตายไปสาม
โห โหดเกินโหดเกิน
เอาเหี้ยลูก
เขียวไม่รู้เลยที่ใครโอเค
ครับ
ที่ตายพุ่มนั้น
เราไม่เก็บปืนเหรอครับ
ห้าหนึ่ง
ลูกหมด
เอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรวะ ไอ้
สอง ของบาเลตไม่เห็นดิ เห็นแต่คน
เฉยอยู่นะ
ก็สโคปบัก
เจอแล้วเจอแล้ว
งงอะดิโดนกูวิ่งที่อย่างเงี้ยงงอะดิ
ตามมาดักมือใกล้กันเลย
เนี่ยบูปินอะ
สร้างเพลงขึ้นมาดีกว่า เนี่ยเขาเป็น
ตายมันไม่มีเสียงด้วยเนี่ย
เราเติมดีพี่ รอรีดีกว่า
ดูไปแล้วมันก็น่าจะรอรีแหละ
ได้อาหาร
ดีเลยดีกว่า
ตายหมดมอตาย
เปิดไม้ใส่
เอ้ย ที่มีมันชาร์จแล้วมันชาร์จเช็คเย็นแล้ว
ตาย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 
สายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง สายพี่น็อต ไม่ มาไวเหลือเกิน
ไม่ใช่
อุ้ยเฮียอยู่ยังไม่ถึงหินเลย
เอาแทบไม่ได้คือเดินเล่นของ
อัดวิดีโอให้ใหญ่เลย
ดันแล้วนะ
มันไม่เนี่ยมันเข้าหรือมันไม่ เต็มหรอ
เท่ ปืนสีเหลือง
เห็นแล้ว
สีเหลือง
ต่อข้างหน้าแล้วนะ นั่นแหละไป
ที่ไหนที่เนี่ยนะ
ใช่ที่นั่นแหละเอาที่เจอเลยนะบ้านอยู่บนเนินเลยนะ ตู้
พี่อยู่เฉยสิ
เออ
ไปไป
หนึ่ง
ไว้
สวย
ไอ้ซัดกระสุน
เนี่ยมีฟาร์มัสเหลืออยู่
ผมเลยยังไม่ได้ยิงเลย
สายตา ไปชัด
ไอ้เว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไปซ่อมบ้านเสร็จ
มาไหน
ลองมีปืนไหม
มีอยู่เว้ย
ทำไมเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะทำอะไร กลับบ้าน
เขาวิ่งมา
ต้องเอาพีจียิงว่ะกำแพงมันขั้นหนึ่ง
ปืน อะไรต่อไม่ได้
แก้วทีนี้กำลังจะเอาปืนไปส่ง
ยิงอยู่
เห็นแล้ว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 
ไอ้นี่ใหม่
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้
ตายตาย ไม่มีเข็มอีก ห้า ศพมึงมีเหี้ยอะไรมั้งเนี่ย
ตอนนี้งงไปหมดแล้วต้องไปทางไหน
ปืนไปรวมที่บิ๊กด็อกแล้วกัน
ดีแล้วเว้ย
ไงพี่ก็ เอาไปกระเป๋า
เชฟเบียนมาเอากระเป๋าไปให้ก็ได้
มีมีดับ
มือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาใกล้แล้วเชฟอี
ตาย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 วอตมอตายที่ยิงสัตว์
วิ่งไปหาเสียงปืนอ่ะตัวเรา
วอตมอตาย
หาเข้าอีก
พี่ก็ใช้
แอบ
ก็คนเดียวละ
เออไอ้เหี้ยพี่อยู่บ้านในเกลคนเดียวหาพี่อยู่บ้านในเกล
อะไรอะไร
เลยไม่เห็นเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่มี ตายไปแล้วตายอีกแล้วไอ้เหี้ยบอย
ไม่พี่ช็อต
อ๋อ เออซื้อใหม่ได้แล้ว
ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้ว ไม่เห็นแล้วอ่ะคิดว่ามันน่าจะย้ายไปตรงนี้
ไม่ต้องมาย้าย
เราต้องไป ดับเบิลยู แล้ว
บาเลตตกเต็มเลยตรงเนี้ยเก็บไม่หมด
เนี่ยตรงผมหน้า เห็นไหมพี่
ตาย
สวยสวย
จีบี หน้าพี่น็อต
ไม่เอาวิ่งออกมาแล้ววิ่ง
อยู่ทางไหน
เก็ต
มีสองตัวนะ
มีตัวมีตัว
อาจจะเป็นศพพี่นัท
ถอยไปเก็บ
อุ้ยพี่นัทไกลแท้
ไกลมากอะ
ให้โดดใหม่จะดีกว่าเหรอ
เดี๋ยวรอรอนี่
ชิคเก้นเหรอ เหลี่ยมกูได้เปรียบ
ต้องระวังไอ้ตัวที่ดันออกจากบ้านมา
โอเคเดี๋ยวผมอ้อมไปเอาไอ้ปืนที่ชิคเก้นกับ
พี่พี่ดูทางซ้ายพี่ดูจากบ้าน
ผมวิ่งไปชาร์จแล้วไปสิ
ไปพี่ ส่ง cover ให้ไหม
มันยังเหลืออี
ตามหลัง
จี บี อี จี บี ตัวหนึ่งที่ยิงพี่นัทอะ
น่าจะใช่
อยู่แถวนี้ เมื่อกี้มัน
โอ้หลังอยู่ข้างล่างข้างล่างขวา
หาไม่เจอพี่อ๋อ
ตายชิคเก้นตาย
ใครยิงมึงเนาะ
ไอชิคเก้นพี่ผมสวนมัน
บ้านมันอยู่ในโดมแล้วต้องรีบดันไป
ไอ้ตรงหินเนี่ย
ตาย
ลงมาแล้วลงมา
ลองไอ้กระท่อมนั้นจะมีคนหนึ่ง
โอ้ยากจัด
เอารถมาปิด
ไอ้เหี้ยมอไซค์กันมาไอ้ป๊อปพี่มีปืนนะ
มันน่าจะเก็บเล่นเหรอพี่เก็บเล่นห่าง
ยุงฉางตายยุงฉางตายเออนั่นแหละเก็บปืนมา โหนี่ไงศพนี่ผู้
ลองหาดูลองหาดูเผื่อมี
โหมีเตียงอยู่ในบ้านนี่ว่ะพี่บ้านอันเนี้ยไข่
มันยิงใครอ่ะยิงพี่น็อตอ่ะ
ไม่รู้
ยิงพี่ป๊อป ยิงจากบ้าน
โดดลงมาทำไมโดดลง
เดี๋ยวขายเดี๋ยวจะไปขายเดี๋ยวไปขายเราเทรีแป๊บ
มาเอาปืนแล้วกระโดดกลับก่อน ได้ปืนฟรีมา โดดออกบ้านไม่ได้ผมล็อก มาโดดออกยุ้งฉางไม่ได้ เฮ้ยระวังระวัง
หายไปไหนตอนนี้
ตายตายตายเอาไปเก็บปืนได้ไปเก็บปืนได้กูล็อก
ตามเลยวะเนี่ย
กวนตีนนะด้วยนะ คุณบิน
เราก็ไปทำเขาเหมือนกันพี่ ไปว่าเขาอย่างนั้น
ไอ้มันวนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้วนี่แหละจังหวะนี้แหละ
ไอ้เชี่ยเล่นหมดแม็กเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง เออ แล้วเครื่องบินเรามันเลยจะขึ้นวะเนี่ย
พัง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 
ปีครับไอ้เหี้ยล่วงไปไอ้หมาย
ตุ้ม
เฮ้ยไปดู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 ศพ